สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด 6.2 กิโลวัตต์จากค่าย Handuro นะครับ ค่ายปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ที่เราคุ้นเคยนี่เขาทำอินเวอร์เตอร์ไฮบริดด้วยเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาทรงยาวนะครับ ก็น่าจะสั่งทำเคสทำ body ขึ้นมาใหม่เลยนะแล้วก็มี built-in breaker นะครับ ทั้งตัวนี้เป็น AC in มีระบบ protection ด้วยนะครับ มี volt amp protection นะ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มีคนถามมาว่าเข้าสายเบอร์ 35 ได้ไหมเข้าได้นะครับ ตูดเบรกเกอร์มันเป็นช่องเข้าสายขนาดใหญ่นะนี่ตรงนี้นะครับ ยัดสายเบอร์ 35 ได้นะครับนี่มันจะใหญ่กว่าเบรกเกอร์พวกนี้ทั่วไปนะนี่นะครับขนาด 125 แอมป์อันนี้มี surge protection ฝั่งแผงนะครับ นี่ก็เป็นเบรกเกอร์ DC ฝั่งแผงนะครับ surge protection ก็จะมีจุดให้ต่อกาวอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ PV input บวกลบนะครับ นี่แบตเตอรี่บวกลบ input AC in นะครับ ช่อง AC out นะครับ AC out จะมี 2 ช่องนี่มี main นะครับ main out กับ second หรือว่าตัว สำรองนะครับ มันก็น่าจะสามารถตั้งค่าด้านในได้ว่าจะให้ฝั่งไหนทำงานตอนไหนนะครับ ตอนนี้ผมต่อไว้ฝั่ง second นะฝั่งโหลดสำรองก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ display นะครับ interface ด้านในก็เหมือนกันกับเครื่องตระกูล เอเนหรือพาว MR นะครับนี่ด้านข้างไม่มีอะไรมีสวิตช์นะครับ มีตัวกันฝุ่นกันแมลงด้านนู้น ตรงนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศทั่วไปนะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไร ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยอาการที่ว่า เพิ่งซื้อมาใช้งานใหม่ ๆ เลยนะครับ เห็นบอกว่าถอดสายแบตหรือสาย PV นี่แหละออกจากเครื่อง แล้วทำสายขั้วหนึ่งมาแตะกับโครงเครื่อง เครื่องก็เลยช็อตนั่นเองนะครับ สายฝั่ง PV พวกนี้มันเป็น High Volt นะครับ เป็นระบบกาวร้อน เพราะฉะนั้นแล้วใครจะทำอะไรเนี่ย ก็แนะนำให้ปิดระบบให้ปิดเบรกเกอร์เครื่อง ปิดระบบสนิทซะก่อนค่อยถอดสายค่อยต่อสายนะครับ ไม่งั้นจะพังเหมือนเคสนี้ได้ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใช้งานแค่ไม่กี่วันนะครับ พังเองเพราะลูกค้าทำผิดพลาดเองนะครับ เคสนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ